บันทึกประวัติการสร้างพระกริ่งเจริญลาภ หลวงปู่เจริญ ญาณวุฑโฒ พ่อแม่ครูอาจารย์สายพระป่าพระมหาเถระ พระป่าสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่มีอายุพรรษามากที่สุดแห่งภาคเหนือในขณะนี้ ศิษย์ยุคต้นหลวงปู่แหวนสุจิณโณ หลวงปู่สิมพุทธจาโร หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม หลวงปู่เจริญ ญาณวุฑโฒ อายุ เก้าสิบห้า ปี วัดถ้ำปากเบียง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ สหธรรมิกร่วมธุดงค์หลวงพ่อไพบูลย์สมัยยังหนุ่ม เป็นหนึ่งในสามองค์ที่คณะศิษย์ชาวไทยเชื้อสายจีนเคารพยกย่อง นับถือให้เป็นฮกลกซิ่ว สายพระป่ากรรมฐานภาคเหนือ ร่วมกับหลวงพ่อไพบูลย์ หลวงปู่เจริญ หลวงปู่ทองสุข องค์ท่านหลวงปู่เจริญนี้ ถือเป็นศิษย์ผู้มีอายุพรรษามากกว่าองค์อื่นในคณะ ท่านมีญาณหยั่งรู้ที่น่าทึ่งมาก เพราะในระหว่างที่ลูกศิษย์ลูกหามาขอความเมตตาให้ท่านอธิษฐานจิตช่วยเหลือ บางท่านเดือดร้อนเรื่องขายที่ขายทางไม่ได้ มาขอให้ท่านเมตตา อธิษฐานจิตให้พ้นหนี้สิน หลวงพ่อท่านเมตตาทุกคนไม่เว้นยากดีมีจน ทำให้สัมผัสได้ว่าท่านมีญาณหยั่งรู้วาระจิตคน หลวงปู่ท่านเสียงดุดันแต่ใจดี เหมือนองค์หลวงปู่ตื้อและหลวงปู่เจี้ย ซึ่งเป็นองค์ที่มีฤทธิ์ด้านสยบสิ่งชั่วร้ายที่สามารถสัมผัสได้ชัดเจน พระกิ่งเจริญลาภ ฉลองอายุวัฒนะ เก้าสิบห้า ปี หลวงปู่เจริญ ญาณวุฑโฒ จัดสร้างโดยอาจารย์ภูทัศน์แก้วกันหา ผู้เข้ารับเหรียญเกียรติคุณ และใบประกาศเกียรติคุณ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ขออนุญาตสร้างเพื่อถวายหลวงปู่เจริญ ญาณวุฑโฒ เพื่อแจกเป็นที่ระลึกในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เปิดบริษัท เปิดอาคารพุทธปริตรหอพระใหญ่ประจำบ้าน ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนการสร้าง สามร้อยหนึ่ง องค์ มีรายละเอียดดังนี้ พระกิ่งเจริญลาภนำฤทธิ์นวโลหะหุ้มทองคำเลี่ยมทองคำแท้ จำนวนการสร้างเพียง เก้า องค์ เบอร์หนึ่งและเบอร์เก้า มอบถวายหลวงปู่เจริญ ญาณวุฑโฒ เพื่อเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ของวัด นำเบอร์ที่เหลือนำมาแบ่งให้บูชาสะสม องค์ละ หนึ่งแสน บาท พระกิ่งเจริญลาภเนื้อนวโลหะเต็มสูตร จำนวนการสร้าง สองร้อยเก้าสิบสอง องค์ ส่วนหนึ่ง ถวายวัด และให้หลวงพ่อแจกในงานทำบุญ เปิดอาคารพุทธปริตรส่วนที่เหลือนำมาแบ่งบูชาสะสมองค์ละ ห้าพัน บาท มีจำนวนจำกัด ติดต่อสอบถามได้โดยตรงที่อาจารย์ภูทัศน์ โทร ศูนย์หกสาม สามห้าสี่ ห้าเก้าหนึ่งเก้า